อาร์เน่ สล็อตแถลงข่าวความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลก่อนเกมวันพรุ่งนี้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์บอกว่าความสัมพันธ์กับคุณแย่ลง และเขารู้สึกเหมือนถูกโยนทิ้ง คุณคิดว่าเขาหมายความถึงคุณด้วยคำพูดนั้นหรือเปล่า มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากสำหรับผม แต่คนที่ตอบคำถามนั้นได้ดีที่สุด มีเพียงโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เอง ผมเดาเอานะ พูดตรงๆเลยว่าผมบอกได้ยากว่าเขาหมายถึงใคร เราบอกเขาไปแล้วว่าเขาจะไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับเรา นั่นเป็นการสื่อสารเพียงอย่างเดียวระหว่างเรากับเขาในเวลานี้ แน่นอนผมรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างเมื่อได้ยินเขาแสดงความคิดเห็นเช่นนั้น โดยปกติแล้วผมเป็นคนใจเย็นและสุภาพนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าผมอ่อนแอนะ เวลานักเตะพูดอะไรแบบนั้นสโมสรก็ต้องตอบโต้บ้าง คุณจะเห็นได้เลยว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ในเวลานี้ และผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ความสัมพันธ์ของเขากับซาร่าพังทลายลง แต่เขามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบที่เขารู้สึก ผมยังไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยจนกระทั่งเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนที่ผมไม่ได้ส่งเขาลงเล่น และโดยปกติแล้วผู้เล่นจะไม่ค่อยชอบโค้ชมากนัก เมื่อเขาไม่เลือกพวกเขา แต่เขาให้ความเคารพต่อทีมงานและเพื่อนร่วมทีมมาก และที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เขาก็ฝึกซ้อมอย่างหนักมาก ดังนั้นผมจึงค่อนข้างประหลาดใจเมื่อได้ยินว่าเขาพูดแบบนั้น แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นักเตะไม่ได้ลงเล่น ปฏิกิริยาของผมต่อเรื่องนี้ก็ชัดเจน และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ในคืนนี้ มีความเป็นไปได้ไหมที่ซาร่าจะกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้ง ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่านักเตะคนนี้จะกลับมาได้เสมอ ปฏิกิริยาของเขาเมื่อถูกบอกว่าวันนี้เขาจะไม่ได้เดินทางไปกับทีมนะเหรอ ไม่มีอะไร มันน้อยนิดมากๆ โมฮัมเหม็ด ซาร่าจะได้กลับมาลงเล่นในเกมกับไบรตันไหม ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่นี่ในคืนก่อนเกมสำคัญกับอินเตอร์มิลาน หลังจากวันพรุ่งนี้เราจะมาดูสถานการณ์กันอีกครั้ง ผมเชื่อมั่นว่ายังมีความเป็นไปได้ที่นักเตะจะกลับมาได้เสมอ ฤดูกาลนี้ทีมเราเล่นได้ย่ำแย่มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยแผนการเล่นที่ทีมต่างๆเผชิญหน้า ผมไม่ได้พูดถึงการเล่นบอลยาวอย่างที่ทีมอื่นๆมักจะเล่นกับเรา ผมลองวิธีแก้ปัญหามาหลายวิธีแล้ว ซึ่งนั่นคือหน้าที่ของผม เราดูย่ำแย่มากในเกมกับ Forest และ PSV ผมจึงตัดสินใจส่งกองกลางอีกคนลงสนามในเกมกับ West Ham United ซึ่งเราชนะ ผมส่งเขาลงเล่นในช่วงพักครึ่งในเกมกับ Sunderland จากนั้นผมตั้งใจจะส่งเขาลงเล่นแบบไดมอนด์ในเกมกับ Leeds United ผมน่าจะส่งโมลงเล่นทางฝั่งขวาแทนยูโก้ เอกิติเก้ได้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้ลงเล่นในเกมสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลแล้วหรอ ผมไม่มีข้อมูลเรื่องนั้น และผมก็ไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ในเวลานี้ สิ่งที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ทำไปนั้น จะทำให้เขายากลำบากมากขึ้นในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลจากนี้ มันไม่เกี่ยวกับผม แต่มันเกี่ยวกับที่ทีมและสโมสรต้องลำบากมากขึ้น ไม่มีใครชอบอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ มันยากที่จะเห็นทีมงานที่ทำงานหนักทุกวันต้องได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ โดยเฉพาะผลการแข่งขัน ผมคิดถึงเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ ผมมีความสำคัญต่อสถานการณ์ของเขาในการเลือกทีม แต่ผมให้ความสำคัญกับทีมไม่ใช่ตัวผม แน่นอน เขามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกในสิ่งที่เขารู้สึกได้ เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น แต่เขาไม่ควรที่จะพูดมันออกมาต่อหน้าสาธารณะ และเราก็ต้องตอบโต้กับเรื่องนั้นด้วย และใช่เราคุยกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะตกลงกันได้ทุกเรื่องเสมอไป ผมคุยกับเขา2ครั้งในช่วง2วันก่อนเกมกับลีดยูไนเต็ด แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้คุยกับเขามากนักตั้งแต่เกมกับลีดยูไนเต็ดที่ผ่านมา จากนั้นอาร์เนอร์สล็อตอัปเดตเรื่องอาการบาดเจ็บ เฟเดริโก เคชาป่วย จึงไม่ได้เดินทางมาด้วยและไม่ได้ฝึกซ้อมในวันนี้ ส่วนโคดี้กักโปได้รับอาการบาดเจ็บในเกมกับลีดยูไนเต็ดและอาจจะต้องพักหลายสัปดาห์
อลิสัน เบเกอร์กับสถานการณ์โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กับสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ อย่างที่คุณเห็นมันเป็นสถานการณ์ไม่ง่ายเลย ในฐานะทีมเราพยายามทำทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้ เรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีกับเขา ผมเล่นกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์มาตั้งแต่ย้ายมาเล่นในยุโรป 1 ปีกับโรม่าและ 7 ปีกับลิเวอร์พูล สำหรับผมแล้วเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม มีบุคลิกที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นตำนานของลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัย เราประสบความสำเร็จร่วมกันมากมาย และแน่นอนว่าส่วนตัวแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขเลยในเวลานี้ แต่ในวงการฟุตบอลเราไม่มีเวลามากพอที่จะบ่นเรื่องสถานการณ์ใดๆ พรุ่งนี้เรามีทีมใหญ่ที่ต้องเจอ อินเตอร์มิลานทำผลงานได้ดีมากในฤดูกาลนี้ ดังนั้นผมและทีมจึงมุ่งเน้นไปที่ความท้าทายที่เราจะเผชิญในวันพรุ่งนี้ การที่เขาไม่พร้อมลงเล่นเป็นผลมาจากสิ่งที่เขาทำ เขาฉลาดพอที่จะรู้เรื่องนี้ ผมยังไม่ได้คุยกับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในแบบที่ผมอยากพูด เรามีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัย ระหว่างเราไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทีม เราใช้เวลาร่วมกันมากมาย เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คุณได้แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ร่วมกันมากมาย ทั้งช่วงเวลาแห่งความสุข และช่วงเวลาแห่งความเศร้า ซึ่งสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้คน ผมจะพูดคุยกับเขาอย่างแน่นอน แต่มันจะเป็นการพูดคุยแบบส่วนตัว เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว และผมหวังว่าเขาจะได้เล่นให้สโมสรอีกครั้ง แต่นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับสโมสร ในฐานะเพื่อนร่วมทีมและเพื่อนที่ดีของเขา เราหวังว่าสิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นกับเขา แต่ในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสโมสร เราต้องการชัยชนะร่วมกันทั้งเขาและสโมสร ความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการทีมก็โอเคอยู่นะ และบอกตามตรง ผมไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดมา เวนรูนี่บอกซาร่าไม่เคารพสโมสรและเพื่อนร่วมทีม ผมไม่เชื่อว่าเป้าหมายของเขาคือการไม่เคารพใคร ผมเชื่อว่าเขามีอิสระที่จะพูดถึงความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวเอง สิ่งที่เราเห็นกันก็คือ นักเตะที่อยากลงเล่นแต่กลับไม่สบายใจที่ต้องนั่งสำรอง แน่นอนว่าคุณมีอิสระที่จะพูด แต่คุณต้องรับมือกับผลที่ตามมา ผมคิดว่านั่นชัดเจน ในฐานะทีม ไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไร สิ่งที่สำคัญคือเราจะตอบสนองอย่างไร และปฏิกิริยาก็คือการร่วมมือกันและทำงานหนักกันต่อไป มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือทีม แต่มันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรของเราเท่านั้น ผมไม่ค่อยได้ติดตามสิ่งที่คนอื่นพูดถึงเขาเท่าไหร่ ผมจึงไม่รู้ว่าคำวิจารณ์เหล่านั้นคืออะไร ถ้าเขาบอกว่าเขารู้สึกแบบนั้น เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงมัน แต่คำวิจารณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล เราต้องมองสถานการณ์ปัจจุบันอย่างมีเหตุผล สิ่งที่เราจำเป็นต้องปรับปรุง มันเป็นเรื่องยากที่จะระบุได้ว่าปัญหาคืออะไร แต่เรามุ่งเน้นไปที่สิ่งนั้น ในวงการฟุตบอล สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นรวดเร็วมาก เราลงเล่นทุกๆ 3 เกม เราเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่ง และตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ และเราต้องรับมือกับมันให้ได้ต่อไป นั่นคือเส้นทางของฟุตบอลที่มันเป็น และเราต้องรับมือกับมันให้ได้ นั่นคือส่วนหนึ่งของการเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูล คุณต้องแข่งขันในระดับสูงสุด และนั่นเป็นสิ่งที่ผมพยายามทำเพื่อให้อยู่ในระดับสูงสุดของตัวเอง เพื่อที่ผมจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดให้กับทีมด้วย เกี่ยวกับบรรยากาศในทีมเวลานี้ มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นักเตะทุกคนจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ แต่เรารู้ถึงความท้าทายที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ การเล่นที่ไม่ดีและผลการแข่งขันที่ไม่ดี ซึ่งมันก็ยากพออยู่แล้ว เราต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นเพื่อให้มีความสม่ำเสมอมากขึ้นในเกม ไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไร แต่เราต้องการที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้ให้ได้มากที่สุด ในฐานะนักฟุตบอล เราต้องรับมือกับสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น และต้องทบทวนว่าเราสามารถปรับปรุงสิ่งไหนให้ดีขึ้นได้บ้าง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์และการตัดสินใจของสโมสร ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจด้านของนักเตะ ผู้จัดการทีมและโค้ชหรือแม้แต่สโมสร นั่นคือสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้
ซามีม็อกเบลจาก BBC Sport แหล่งข่าวที่ทราบสถานการณ์นี้บอกกับทาง BBC Sport ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับอาร์เนอร์สล็อตนั้นย่ำแย่จริงๆในตอนนี้ และมันมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆ ไม่มีทางที่จะดีขึ้นอีกแล้ว พวกเขากล่าวว่าซาลาห์ไม่น่าจะมีอนาคตในสโมสรลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต พวกเขายังกล่าวอีกว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์รู้สึกหงุดหงิดที่เหล่านักวิจารณ์ และอดีตนักเตะต่างพากันพูดว่า เขาเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบปัญหาในฟอร์มที่ย่ำแย่ในเวลานี้ มีรายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์รู้สึกว่าอาร์เนอร์สล็อตได้รับอิทธิพลจากคำวิจารณ์ของสื่อดังกล่าวมากเกินไป แต่เมื่อเขาไม่ได้ลงเล่น หงส์แดงก็เล่นได้ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นับ และนั่นคือสิ่งที่ยืนยันได้ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเพราะเขา เราได้รับแจ้งว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์รู้สึกว่า แผนการเล่นที่แตกต่างออกไปในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นผลมาจากการเจรจาซื้อขายของสโมสรนั้นไม่เหมาะกับเขา แหล่งข่าวเหล่านั้นพยายามอย่างเต็มที่ที่จะบอกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์รักลิเวอร์พูลมากแค่ไหน และเขาเองก็รู้สึกหงุดหงิดกับปัญหาของทีมมากเช่นกันในเวลานี้
แอนดี้ฮันเตอร์จากเดอะการ์เดียนรายงานว่า ไม่ว่าสถานการณ์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะเกิดอะไรขึ้น สโมสรลิเวอร์พูลจะยังคงให้การสนับสนุนในตัวของอาร์เนอร์สล็อตต่อไป พวกเขายังคงมีความหวังว่า เขาจะสามารถพาทีมผ่านช่วงเวลาที่ย่ำแย่นี้ไปได้ในที่สุด แต่แน่นอนว่าเวลาของอาร์เนอร์สล็อตเองก็มีจำกัด ไม่ได้มีไม่สิ้นสุดอีกต่อไป สิ่งเดียวที่ทำให้อาร์เนอร์ยังคงยืนอยู่ข้างสนามในฐานะผู้จัดการทีมของสโมสรลิเวอร์พูลก็คือ ความสำเร็จของเขาในฤดูกาลที่แล้ว ที่พาสโมสรเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก และนี่คือสิ่งที่สโมสรต้องการตอบแทนในความยอดเยี่ยมของเขา และนั่นก็คือการให้เวลาแก่เขาต่อไป
ไมเคิลโอเว่นออกโรงแนะนำโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่ลงเรื่อยๆของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ โอ้ โมซาลาห์บอกเลยว่า ฉันนึกภาพออกเลยว่าตอนนี้นายรู้สึกยังไง นายแบกทีมนี้มายาวนานและคว้าแชมป์มาได้ทุกอย่างได้หมดแล้ว นายรู้สึกว่าตัวของนายใหญ่มากพอแล้ว แต่บางทีนายอาจจะลืมความสำคัญของฟุตบอลไปก็คือ นี่มันเกมของทีม และนายไม่สามารถพูดสิ่งที่นายคิดออกมาต่อสาธารณะได้แบบนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งคุณจะไปแอฟริกาคัพออฟเนชั่นจะดีกว่าไหม ถ้านายเก็บความโกรธนี้เอาไว้ และสนุกกับการเป็นตัวแทนของประเทศ แล้วค่อยดูว่าเป็นยังไงเมื่อนายกลับมา
มาร์คเกฮีพูดถึงความล้มเหลวในการย้ายทีมไปยังลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งดูเหมือนจะจบลงอย่างน่าเสียดาย ผมคิดว่าทุกคนมีมุมมองและความคิดว่ามันยาก จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ยากเลย มันไม่ได้ยากเลยสำหรับผมที่ต้องรับมือกับความผิดหวังนั้น เพราะเมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดต่อไป มันก็จะง่ายขึ้นแล้ว ผมรู้ว่าพระเจ้ามีแผนสำหรับผม และไม่ว่าแผนนั้นจะเป็นอย่างไร มันก็จะเกิดขึ้นในที่สุด แต่คุณก็รู้ว่าเป้าหมายและสิ่งที่ผมโฟกัสอยู่เสมอคือการเล่นฟุตบอล และพยายามทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และโชคดีที่ผมได้ทำมันร่วมกับคนอย่างแม็กซ์ลาครัวส
พีทโอรุกจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานลิเวอร์พูลพร้อมเดินหน้าไล่ล่าคว้าตัว อังตวนเซเมนโย ปีกจากบอร์นมัธในทันที หากว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตัดสินใจย้ายออกจากทีมพวกเขาในเดือนมกราคมนี้ ลิเวอร์พูลได้เล็งเป้าหมายไปที่ตัวแทนที่เหมาะสมของโมซาลาห์ไว้แล้ว เนื่องจากพวกเขาอาจต้องเสียปีกชาวอียิปต์วัย 33 ปีรายนี้ ไปในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ ซึ่งเซเมนโยมีค่าฉีกสัญญา 60 ล้านปอนด์บวก add-on 5 ล้านปอนด์และที่น่าสนใจก็คือเซเมนโยไม่ได้ไปเล่นในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์เนื่องจากว่าทีมชาติกาหน้าของเขาไม่ได้ผ่านเข้ารอบนี้
อเล็กครุกจาก Talk Sport ยืนยัน ลิเวอร์พูลตัดชื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมที่จะเดินทางไปยังอิตาลี เพื่อทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางอินเตอร์มิลาน แม้ว่าซาลาห์จะเดินทางมาทำการฝึกซ้อมกับทีมหงส์แดงตามปกติ และเขาเองก็ได้ทำการจัดเตรียมกระเป๋าเดินทางมาด้วยก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าเขาได้รับแจ้งเรื่องนี้แล้วในเวลานี้ ทั้งนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลยังคงยืนยันว่าพวกเขาจะให้การสนับสนุนในตัวของอาร์เนอร์สล็อตอย่างมาก และยังคงมีความเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์จากทีมที่กำลังย่ำแย่เป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้อีกครั้ง เจมส์เพียสจาก The Athletic นักเตะระดับซีเนียร์ของสโมสรลิเวอร์พูลรู้ดีว่า ทุกครั้งที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมนั้น โอกาสที่เขาจะกล้าพูดออกมาต่อสาธารณะก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น อัตราและความคิดของเขาคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นกำลังสำคัญ และเขาไม่เคยปิดบังสิ่งที่เขามองว่าเป็นความไม่ยุติธรรม การตัดสินใจของอาร์เนอร์สล็อตนั้นการโยกโดมินิกโซโบสไลไปเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวา ในตำแหน่งของโมซาลาห์เนื่องจากนักเตะชาวฮังการีมีภาระหน้าที่ในการครองบอลมากกว่า ภายในทีมมีความเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ผลดีจากการชนะแค่ครั้งเดียว และเสมอกัน 2 ครั้งจาก 3 เกมหลังสุด โดยที่ลิเวอร์พูลแทบไม่เสียโอกาสเลย มีรายงานยืนยันว่าอาร์เนอร์สล็อตยังคงได้รับการสนับสนุนจากเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปและการไล่ผู้จัดการทีมออกจากตำแหน่งเพราะผู้เล่นคัดค้านการตัดสินใจเลือกตัวผู้เล่นนั้น เป็นเรื่องที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แม้ว่าผู้เล่นคนนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังแค่ไหนก็ตาม
แน่นอนว่าโมซาลาห์ได้รับความเคารพและชื่นชมอย่างมากในห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูล แต่มีเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คนในห้องแต่งตัว เพื่อนร่วมทีมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของซาลาห์ทันที เมื่อเขารู้เมื่อวันศุกร์ว่าเขาไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมกับลีดส์ยูไนเต็ด เมื่อพิจารณาจากประวัติของเขา พวกเขารู้ว่าเขาจะระบายความโกรธต่อสาธารณะเร็วๆนี้ และไม่มีความรู้สึกตกใจใดๆ เมื่อพวกเขาอ่านความเห็นของเขาในช่วงดึกของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเลย
เปิดชื่อ 5 แข้งลิเวอร์พูลถูกอาร์เนอร์สล็อตใช้งานไม่เป็นธรรม บรรยากาศในรั้วแอนฟิลด์ยังคงคุกรุ่นต่อเนื่อง หลังกรณีการ drop โมฮัมเหม็ดซาลาห์จุดประเด็นใหญ่ให้แฟนบอลตั้งคำถามต่อแนวทางของอาร์เนอร์สล็อต ล่าสุดมีรายงานว่าไม่ใช่แค่ซาลาห์เพียงคนเดียว แต่ยังมีผู้เล่นลิเวอร์พูลอีกหลายราย ที่รู้สึกถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม จนสะท้อนความสั่นคลอนภายในทีมอย่างชัดเจน อย่างไรก็ดีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ใช่ผู้เล่นรายเดียวที่รู้สึกถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม เพราะยังมีนักเตะสำคัญอีกถึง 5 ราย ที่กำลังเผชิญสถานการณ์น่ากังวล และอาจกระทบต่อความกลมเกลียวภายในทีมลิเวอร์พูลดังนี้ 1. แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลปรับโครงสร้างตำแหน่งฟูลแบ็กครั้งใหญ่ หลังจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ย้ายไปเรอัลมาดริดพร้อมการเข้ามาของมิลอช เคอร์เคส และเจเรมี่ ฟริมปอง ทว่าดาวเตะประสบการณ์สูงอย่างแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันกลับได้รับโอกาสลงสนามน้อยลงอย่างผิดปกติ โดยมีสถิติลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง 20%เท่านั้น แม้เขาจะถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก แต่ผู้จัดการทีมชาวดัชกลับให้โอกาสเคอร์เคสมากกว่า ทั้งที่ผลงานของแข้งฮังการีนยังไม่นิ่งนัก 2. จาเรล ควันซา กองหลังดาวรุ่งวัย 22 ปี ถูกปล่อยไปไบเออร์เลเวอร์คูเซนในช่วงซัมเมอร์ ทั้งที่เกมรับลิเวอร์พูลกำลังเผชิญปัญหาฟอร์มตกของคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างอิบราฮิมา โกนาเต้ และเฟอร์จิล ฟอนได ยิ่งเพิ่มข้อสงสัยว่าทำไมจาเรล ควอนซาจึงไม่ได้รับโอกาสมากขึ้น จาเรล ควอนซาเป็นที่สนใจของโทมัส ทูเคิลด้วยซ้ำในทีมชาติอังกฤษ แต่อาร์เนอร์สล็อตกลับดูไม่พลื้ม โดยย้อนไปในเกมเปิดฤดูกาล 2024/2025 แข้งทีมชาติอังกฤษถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่พักครึ่ง และหลังจากนั้นแทบไม่ถูกส่งในสนามในเกมสำคัญอีกเลย 3. วาตารุ เอนโด มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้เปรียบเสมือนฮีโร่ที่ถูกลืม หลังยุคเจอเก้นคล็อปปิดฉากลง แม้เคยเป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง แต่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเขากลับได้รับโอกาสเพียง 242 นาทีในทุกรายการตั้งแต่สิงหาคม ขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังเสียประตูมากผิดปกติ และขาดผู้เล่นที่ช่วยสร้างสมดุลในแดนกลาง การไม่ใช้งานวาตารุเอนโดจึงถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าไม่สมเหตุสมผล 4. เฟเดริโก เคียซาแม้จะไม่ใช่ระดับซูเปอร์สตาร์แต่เขาคือนักเตะที่สร้างความแตกต่างได้เสมอ ทว่าเฟเดริโก เคียซากลับได้เล่นในพรีเมียร์ลีกเพียง 143 นาทีเท่านั้น แม้ในเกมกับซันเดอร์แลนด์ที่เขาช่วยสกัดบอลจากเส้นประตูได้สำเร็จ อาร์เนอร์สล็อตก็ยังให้ความเห็นเพียงกลางๆ ไม่ได้ชื่นชมฟอร์มของดาวเตะอิตาลีมากนัก ทำให้แฟนบอลจำนวนไม่น้อย มองว่าเขาถูกประเมินต่ำเกินจริง 5. ฮาวิเอเลียต มิดฟิลด์วัย 22 ปีเคยเป็นแกนหลังในยุคคล็อปกลับถูกลดบทบาทอย่างหนักในฤดูกาล 2024/2025 โดยได้เล่นเพียง 1 นาที ก่อนถูกปล่อยให้แอสตันวิลล่ายืมตัวไปในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ สล็อตเลือกใช้งานอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนเบิร์ก และโดมินิก โซโบสไลมากกว่า จนเอเลียตต้องเลือกไปหาความหวังใหม่ที่แอสตันวิลล่าพาร์ค อีกทั้งสล็อตยังยอมรับว่า แทบไม่ได้ติดต่อกับนักเตะเลย ระหว่างยืมตัว ยิ่งสะท้อนถึงการขาดการดูแลผู้เล่นดาวรุ่งของสโมสร